มา พบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับ Nano OK นะจ๊ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะจริงๆเข้ามาเก็บงานแล้วนะครับก็ นะครับเอามาเก็บทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเจ้ามังกรทองนะครับ ปี96สีสันพอได้นะครับสีสันมีริ้วรอยนะครับ แต่รวมๆถ้าคนไปเข้าไร่เข้าสวนผมว่ายังพอได้อยู่นะครับ รถทรงดีนะครับ นี่ให้ดูรอบคันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ารายละเอียดกัน นะครับรวมๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ภายในไปดูภายในกันไป ก่อนดูภายในเดี๋ยวดูแม็กไรเดอร์ก่อนนะครับมันใหม่อยู่ผมก็อยากให้ดูว่ามันไม่ได้ทุกหนักอะไรนะครับใส่ไว้อย่างนั้น นะครับเจ้าของ นะครับ ใบหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ 3,000 กว่าแล้วนะครับ ก็ถือว่าใหม่อยู่ดีอยู่นะครับ ยางเป็นยางดันลอปนะครับ ปียังได้อยู่นะครับดอกยางหนาตึบเลย นะครับก็พร้อมใช้งานเนาะเอาไปใช้งานกันก่อนได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในครับครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับเบาะนี่เจ้าของเขา ก็ซื้อหนังมาหุ้มให้เข้ากับเครื่องเสียงเขานะครับ ผมก็เลยเห็นว่ามันเข้าแล้วไม่ถอดออกดีกว่าแต่หน้าปงหน้าปัดสวยเลยนะครับ ไม่แตกไม่บวม นะครับ เนี่ยดูง่ายๆผมชอบรถแบบนี้นะครับสไตล์นี้นะครับขอให้คอนโซลหน้าสวยๆนะครับรถมีเครื่องเสียงมีนะ ชุดเล็กๆไว้ฟังเพราะสนอหู นะมีปีมีซีดีไม่กระจอกนะ เนี่ยเห็นไหมพายเนียนะ นี่นะครับไปตรงภายในก็ประมาณนี้คร่าวๆแผงประตูนะครับถือว่าสวยอยู่ นะครับมีลำโพง นี่ลำโพงนี่พายเนียเหมือนกันนะครับ สองฝั่งเลยนะครับถือว่าใช้ได้อยู่แผงประตูนะครับไม่แตกนะครับ นี่สวยนะผมชอบนะแบบนี้ทำแค่นี้เครื่องเสียงมันดูไม่เกะกะตาเหมือนเยอะชุดใหญ่นะครับแต่ถ้าได้ชุดใหญ่มาก็จะอีกเรื่องหนึ่งไปเลยให้มัน อลังการบ้านไทยไปเลยแต่อันนี้แบบว่า อย่างเงี้ยผมชอบ มันดูใช้งานแล้วมันไม่เทอะทะนะครับ ลำโพงอย่างนี้ นะครับนี่แล้วก็มีซับมาให้มีเสียงกลางมาข้างหลังเนี่ยอันนี้นะครับ ก็ดีถือเป็นข้อดีไปยังนั่งได้ตรงนี้นะครับผมมองว่ายังโอเคนะครับสองฝั่ง ก็ยังสวย นะครับมีเสียงกลางเสียงแหลม มีซับนะครับน่าจะ8 นิ้วมั้ง 8 นิ้ว2อันนะครับมี power ตัวหนึ่งตัวเริ่มเลย นี่ power ผมก็ไม่ถอดออกหรอกของพวกนี้นะ ติดกับรถไปให้แถมไปเลยนะครับนี่เจ้าของเขาไม่เอาออกเขาบอกว่ากล้องเดินสายมาแล้วนะครับก็แถมมาผมก็แถมไป เนาะเรา ก็ไม่เอาออกนะครับ นาฬิกานี่ยังติดอยู่นะบางคันไม่ติดแล้วแต่อันนี้ผมชอบที่มันติดไม่ติดก็ต้องหาใส่ให้มันติดเพราะว่ามันดูแบบถ้าบอดมันจะดูไงอยู่นะครับนี่ ติดแต่จริงๆผมไม่อยากเปิดแต่มันติดลิขสิทธิ์นะครับแต่มันติดนะครับ มันติด นะครับ นี่เรือนไมล์นะครับอุปกรณ์หลักนะครับใช้ได้หมดพวกเข็มพวกอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับไฟฟืนอะไรพวกนี้ใช้ได้เพราะรถเขาใช้งานอยู่นะครับ ไมล์ก็400,000 กว่าเนาะ ผมไม่มานั่งเขี่ยไมล์นะครับเพราะรถอายุอานามขนาดนี้นะครับ10 กว่าปี20 ปีถ้าวิ่งไม่ได้เท่านี้ผมถือว่าแม่งเขี่ยกันแล้วไอ้พวกแสนกว่านี่ไม่ต้องมาคุย นะครับผมรู้ทางหมดเพราะว่า คือผมเข้าใจนะว่าทุกคนอ่ะอยากได้ไมล์น้อยนะครับแต่รถบางคันอ่ะ มันมีจริงนะครับไมล์น้อยจริงแต่ว่า นะ1 ใน 100ไอ้คันนี้นะครับไมล์เท่านี้ผมถือว่ามันปกติของมันนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันธรรมชาติมันเป็นปกติของมันเรารับมันให้ได้นะครับ สู้ว่าเราไปดูเครื่องดีกว่าว่าเครื่องมันยังโอเคไหมนะครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องไปด้วยกัน อ้าวนี่ไฟเนี่ยอุปกรณ์ใช้ได้หมดนะ อ่ะ สตาร์ททีเดียวติดนะติดง่ายๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ครับห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับคานน่งคานหน้ายังเดิมอยู่ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับมันมีไลท์มาหน่อยนะครับแต่ไม่แรงรถคันนี้โดนไม่แรงแน่ นะครับซุ้มเสริมเดิมอยู่ นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องก่อนเดี๋ยวมาดูเครื่องกันก่อน เครื่องเดินถือว่าเดินดีพอสมควรอ่ะไม่สะบัดเลยนะครับแต่ก็ต้องตามอายุการใช้งานเขานะ ดู มีอะไรนิดแต่ไม่พ่นนะครับ เป็นธรรมชาติของเครื่องเขานะครับ ตัวซีคมชัดนะครับรถไม่มีโดน นะครับรอยอาร์ตเดิมๆนะครับตัวซีอยู่เดิมๆนี่วันลงวันรอบใช้ได้หมดนะครับเครื่องเร่งได้หมดเกจ์น้ำมันใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องอีกทีหนึ่งความละเอียดของมันเครื่องมันดังแล้วพูดไม่ได้ยินนะครับเดี๋ยวผมจะดับเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยว จะได้อธิบายได้นะครับ อันดับแรกเลยเรามาว่ากันที่คานหน้าก่อนเลยรถคันนี้นะครับผมบอกตรงๆเลยนะ ไม่ได้หลอกกันเลยนะเพราะรถอ่ะมันมีแบบเขาเรียกแตะไม่ถึงขนาดชนเขาเรียกแตะมันนิดนึงนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับที่ว่ามันมีแตะมานะครับอย่างผมดูรู้ได้ยังไงผมจะบอกเลยว่าคานหน้ามันมีไลท์มาแต่มันไม่ลึก มันไม่แบบหูเข้าไปเยอะๆไม่ใช่อันนี้อะครับ นี่รอย เม็ดอาร์คยังอยู่นะครับยังอยู่ มันยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่าบางทีอ่ะ มันโดนมันแตะไปนิดนึงเนี้ยเขาก็ไปทำนี่คอจิ้งหรีดนี่เม็ดอาร์คคมชัด นะครับ ซุ้มไม่มีย่นถ้ารถโดนหนักมันจะย่นไปแล้วกาวเกออุดเดิมหมดนะครับ นี่นะครับซุ้มข้างในไม่มีย่น นี่นะครับกาวเดิม นะครับตัว C เนี่ยที่ผมบอกว่าหัดดูกันไว้นะครับ TFR สำคัญ นะครับตัว C ตัวเนี้ย นะครับมันต้องเป็นแผ่นเหล็กชิดๆอย่างเงี้ยไม่มีการพอกให้หนาๆอะไรเงี้ยผมเจอมาหลายคันแล้วสมัยก่อนแต่รถเน่ากัน ก็เลยต้องจำไว้นะครับเพราะว่าคนก็ถือกัน นอกจากเพจแล้วนะครับแผ่นเพจนี่ก็เป็นแผ่นเพจแท้นะครับ เราก็จะดูได้มันจะเหมือนเลขกับเลขต่อกับเลขไม่ต่อครับไอ้นี่เลขแท้นะครับจะตรงคมชัดทุกตัวเท่ากันหมดนะครับเพราะมันใช้เครื่อง robot เป็นคนทำนะครับแต่ถ้าคนตอกมือตอกมันจะลึกหนาไม่เท่ากัน แล้วตัวหนังสือก็เรียงไม่เท่ากัน นะครับคร่าวๆมันจะประมาณนี้นะครับเครื่องตัวนี้ นะครับ ถามว่าหลวมไหมผมว่ามันปกติของมันนะ แต่กำลังวังชามันยังโอเคอยู่นะครับผมขี่ผมว่ามันโอเคและขับนิ่มดีด้วย นะ คร่าวๆรวมๆประมาณนี้นะครับ อ้าวลืมโชว์ฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมเนาะยังมีติ๊กเกอร์เดิมเขาอยู่ครบอยู่นะ อ้าว จัดไป ภาษี66นะจัดไปครับก็รวมๆคร่าวๆนะครับสำหรับ TFR คันนี้นะครับสภาพมันก็ประมาณนี้ลืมพาไปดูแผลไปเดี๋ยวไปดูแผลก่อนนี่เห็นไหมมันจะมีแผลอยู่เคยทำสีมานะครับมันก็เลยมีแบบสีที่แตกบ้างนิดหน่อยนะครับถ้ามองไกลๆถ้าไม่เห็นเนี่ยนะครับ แล้วเห็นกันไหมหรือไม่เห็นเลยมันจะเป็นผื่นๆบ้างแต่สภาพนี้อยู่หลายปีครับแต่ผมบอกก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่า มีอะไรไม่บอกกันนะครับอ้าวนี่นะครับตรงนี้นะครับเจ้าของบ้าน ขี่เบียดกำแพงบ้านตัวเองนะครับก็มีอยู่หน่อยนะครับ มีอยู่เนี่ยแหละเท่านี้เนี่ยแต่โดยรวมรถไม่ผุนะ รถมันไม่ผุนะครับคัสซีดีเลย เห็นกันไหม อ้าวเดี๋ยวย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้ รถมันคัสซีดีแห้งๆอ่ะนี่จะเห็นกันไหมเนี่ย รถมันมองง่ายแห้งๆคันนี้นะครับผมก็ดูแล้วคัสซีเขานะครับยางอะลงอะไรมีหมดนี่ให้ดูให้หมดอ้าวยางอะไร นี่ มีครบแหละนะครับวิ่งดีด้วยรถคันนี้ก็ยังไงนะครับก็ติดตามกันเอาไว้ผมก็จะมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับส่วนคันนี้นะครับราคาผมเปิดไว้ที่ 109,000แล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆผมซื้อมาข้ามแสนจริงๆนะครับพอรถมันสภาพมันได้ถ้าได้ขี่ได้ใช้ผมว่าคันนี้มันคุ้มนะมันตอบโจทย์นะถ้าคนเข้าไร่เข้าสวนเอาไปใช้เลยนะแต่สีมีริ้วรอยนี่ผมบอกนะ แต่มันได้ปี96นะ power แท้นะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าว่า มันได้หรือมันโอเคยังไงก็ นะ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ Nano oK นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ